สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกม ปลาฉลามแบบโกงครับ ตอนแรกเข้าไปใน YouTube ก่อนแล้วก็เขียนว่าเอาสอนโกงเกมปลาฉลามนะครับ แล้วมันจะขึ้นวิธีโกงเงิน กับเพชรเกม อะไรนั่นแหละ เกมปลาฉลาม แล้วก็มันจะขึ้นมาแบบนี้เล่นได้100%แล้วก็กด ปิดคลิปเพราะรำคาญเสียงมัน แล้วก็เลื่อนลงเลื่อนลงไปเรื่อย แล้วมันจะขึ้นคำว่า สอนโหลด เกมปลาฉลามเฮียมอด APK 100%อะไรไม่รู้นั่นแหละ ตอนแรกก็เข้าไป นี่ครับลิงก์นะครับ แต่ผมจะไม่ทิ้งลิงก์ให้นะครับผมเพราะผมทิ้งไม่เป็นนะครับ ผมจับแดกหมดเลย <laughs> นี่ครับแล้วก็กดไอ้รูป สีส้มๆตรงนี้ครับ ดาวน์โหลด NOWW นะครับ แล้วกดไปครับ แล้วก็รอสักพัก นะครับผม ไม่มี แล้วมันจะขึ้นแบบนี้ครับกดตกลงไปเลยครับ แทนที่ไฟล์ นี่ครับกำลังโหลดอยู่ครับ รอ แป๊บนึงนะครับ เข้าใจไหมครับ อย่าไปครับผมนอนไม่ได้นะครับ หากันสักที โยโย่สมันสมันวันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกมปลาฉลามแบบโกงโกงโยโยโจโจ ขออภัยการเสียงตดด้วยนะครับผมเพื่อนผมมันตด ไอ้เหี้ยบ้าจ้ะนี่เขาดูดม้าทุกวันแล้วก็ดูดกัญชา นะครับผม แถมดมเคดูดบอยดูดวรกูดหมดเลยนะครับผม
เองอะไรดูดทั้งหมด
เหรอมึงอะอีแคท ลงมาเลยนะครับผม ลงมาเลยครับที่นอนกูเอาบ้านผมรวยมากนะครับผม บ้านผมนี่เป็นคฤหาสน์ แบบเป็นคฤหาสน์แบบ
ให้หมาอยู่อะ
คฤหาสน์แบบสวยๆนะครับผมแบบประตูเป็นทองครับ
ให้หมาอยู่
ประตูเป็นทองหมอนเป็นเพชร เฟี้ยงหมดครับพัดลมก็เป็นทองนะครับผมพัดลมนี่โหเป่าออกมานี่เย็นมากครับ แอร์นี่แอร์ตัวประมาณ50,000ครับ จริงๆครับ ผมใช้รุ่น J7 ครับ มันโหลดนานนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วก็กดเปิดครับ วันนี้จะมารีวิว ผมขออภัยนะผมไม่ทิ้งลิงก์ให้ ผมไม่รู้ ดูจากคลิปเอาครับ เอาแล้วครับ นี่ครับ ถ้าคุณอยากได้ภาคคริสต์มาสเขาจะมีให้ขึ้นให้อยู่นะครับ อีกอันหนึ่ง ครับ ผมจะมาสอนเลย เพื่อนผมตดอีกแล้วครับผม ขออภัย เอาครับ เอาแล้วผมเนี่ยเลือดไม่มีวันหมดผมไม่ได้กินปลานะ ดูนะครับดูนะครับ นี่ครับต้องกดออกอย่างเดียวครับ มาครับ เงินน้อยมากครับตอนนี้ ครับผม นี่ครับ เอาไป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  เอาไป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  นะครับ ซื้อให้หมด เงินไม่มีวันหมดนะครับ เอาละครับแล้วก็ นี่ครับ ซื้อไปเลย ซื้อไปเลย เพชรปอดผมขี้เกียจซื้อ นี่ครับ ขยะด้วย ซื้อไปครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับผม แล้วผมจะสอนให้ทำเงินได้ ให้ได้ตัวสุดท้าย ได้ครับ สามารถบินขึ้นไปบนจักรวาลได้ นี่ครับ แบกคนแม่งเร็ว นี่ครับ ผมจะไม่รีวิวให้คุณนะ ครับ ผมไม่ได้รายการแรก ผมต้องเอาใจอย่างเดียว ผมชนะแม่งไม่ได้ ได้ครับ แป๊บนึงนะ เสร็จแล้ว กดออกไปเลย นี่มาแล้ว รอสักครู่ เอาครับ ผมเกลียดมากเลยนะ มาแทรกรายการผมตลอด เอาละครับ ขอชาร์จแบตแป๊บนึง เอาละครับ แล้วตัวต่อไปก็สำเร็จ ขอจบการรีวิวแค่นี้